สำหรับคนที่รักความคลาสสิกแต่ไม่อยากพลาดเทคโนโลยียุคใหม่ Kawasaki Thailand มีคำตอบสำหรับคุณ ด้วยการเปิดตัวรุ่นใหม่ Z เก้าศูนย์ศูนย์ รหัส Z ที่มาพร้อมดีไซน์เรโทรพรีเมียมและฟีเจอร์ที่น่าตื่นเต้นโดยเฉพาะ Z เก้าศูนย์ศูนย์ RS และ Z เก้าศูนย์ศูนย์ RS SE โมเดลปี สองพันยี่สิบหก ที่ถูกออกแบบมาเพื่อผสานความคลาสสิกของตำนาน Kawasaki Z หนึ่ง กับสมรรถนะยุคใหม่ ทำให้เป็นรถที่ไม่เพียงแค่สวยงาม แต่ยังขี่สนุกและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกด้วย แต่ที่น่าสนใจคือ ราคาที่คุ้มค่าและโปรโมชั่นที่น่าตื่นเต้น แล้วคุณรู้ไหมว่า Z เก้าศูนย์ศูนย์ RS SE มีอะไรพิเศษกว่ารุ่นธรรมดาบ้าง และทำไม มามันถึงเป็นที่ต้องการของไบเอ็นที่รักความคลาสสิก มาดูรายละเอียดกันเลย ไฮไลท์ที่น่าสนใจ เครื่องยนต์ สี่ สูบ เก้าร้อยสี่สิบแปด ซีซี ที่สร้างกำลังม้าและความเร็วอย่างลงตัว Assist Slipper Clutch ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เบาและลดอาการล้อล็อกเวลาเชนลง รุ่น SE มาพร้อมโช้คหลัง Öhlins เอส สี่สิบหก และคาลิปเปอร์ Brembo สำหรับการขับขี่ที่ราบรื่นและปลอดภัย หน้าปัดอนาล็อกคู่พร้อมจอ ซี ดี ที่แสดงข้อมูลครบครัน ระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ครบครันเช่น Cruise Control IMU หก แกน ABS โค้ง KTRC KQS และ เค ซี เอ็ม เอฟ เชื่อมต่อมือถือผ่าน Rideology The App เพื่อติดตามสถิติการขับขี่ รุ่น SE มีพอร์ต USB Type-C บนแฮนด์สำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ และสี Fireball พร้อมล้อทองที่ทำให้รถดูคลาสสิกและเรียบร้อย ท่านั่งที่ผ่อนคลายและควบคุมง่าย Z เก้าศูนย์ศูนย์ RS มีท่านั่งสูง แปดร้อยสิบ มิลลิเมตร ให้การควบคุมที่ง่ายดาย Z เก้าศูนย์ศูนย์ RS SE มีท่านั่งสูง แปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เพิ่มความสบายในการขับขี่ระยะไกล ราคาและโปรโมชั่น Z เก้าศูนย์ศูนย์ RS Candy Tone Red ราคา สี่แสนเก้าพัน บาท Z เก้าศูนย์ศูนย์ RS SE Metallic Spark Black Fireball ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท โปรโมชั่นเปิดตัว คูปองเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่ง ปี ฟรีทะเบียนพรบ รับสิทธิพิเศษตั้งแต่วันนี้ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ที่น่าสนใจคือคุณคิดว่ารุ่น SE คุ้มค่ากับราคาที่สูงกว่าบ้าง และคุณจะเลือกรุ่นไหน มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ